โอ้โหทุกคนดูภาพบรรยากาศนะครับผม ตอนห้าโมงนะครับป้าพี่น้องซอยนี้ แน่นซอยเลยทุกคนป้า สุดยอดเมืองไทยทุกคนนะ ต้อมก็ไม่คิดมาก่อนนะครับว่า จะมีซอยแบบนี้ด้วยนะครับผมทำให้นักท่องเที่ยวติดใจขนาดนี้นะครับ โอ้สุดยอดมากทุกคน นี่ครับในซอยนี้ก็จะมีร้านค้านะครับผมนะ จะมีร้านค้าต่างๆทุกคนนี่ดูสภาพซอยนะครับผม ดูวินเทจมากทุกคนนี่จะมีป้ายนี้ครับ ทรงวาด โอ้โหทุกคนนี่คือบรรยากาศอยู่ที่ถนนทรงวาดนะครับผม นี่ครับวัยรุ่นนี้โอ้โหเต็มเลยนะครับผม ครับสบายดีและสวัสดี พี เอฟ ซี สองฝั่งไทยลาวเนาะคลิปนี้ต้อมกับสิพาทุกคนนะครับผมมาเดินเล่นที่ถนนทรงวาดนะครับผม ใครที่อยากจะมานะครับผมก็เดินทางด้วยรถไฟก็ได้นะครับผมมา ลงอยู่ที่สถานี วัดมังกรนะครับผมออกประตู ทางถนนแปลงนามนะครับแล้วก็เดินมา แล้วก็เดินข้ามถนนเยาวราชมานะครับผมนะแล้วก็เข้าซอยถนน ยาพินิจนะครับผม โอ้โหทุกคนเยอะมากๆนะครับผมนะนักท่องเที่ยวอยู่ที่ถนนทรงวาดนะครับ ป้าพี่น้อง นี่นะครับผมบรรยากาศช่วงประมาณห้าโมงนะครับ คลิปนี้ต้อมก็จะพาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศนะครับผมนักท่องเที่ยว แล้วก็พี่น้องชาวไทยนะครับผมนะที่แห่กันมาถ่ายรูปนะครับ ป้าพี่น้อง หลายบักคักพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของเรานะครับผมที่มา นี่ครับผม ฮิตกันสุดๆทุกคน ป้าพี่น้อง นี่ครับผมโอ้บรรยากาศลานในทุกคน นี่ครับดีมากนะครับผมนะนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะครับผม โอ้โหถนนเส้นนี้ปังสุดๆป้าพี่น้อง นี่ครับผม โอ้เป็นอ่าร้านขายน้ำมะม่วงทุกคน นู่นทุกคนมาแล้วทุกคนนะ นี่ครับไฮไลท์ทุกคน นี่ทุกคนก็ให้นักท่องเที่ยวสอยมะม่วงนะครับ นี่ นี่เป็นการ entertain มากทุกคนในการขายนะครับ นี่ครับผม นี่คือบรรยากาศภายในซอยนะครับ นี่ โอ้บรรยากาศดีมากทุกคน ใครที่อยากเอ่อจะมานะครับผมก็มาได้นะครับผมด้วยรถไฟนะ มาลงอยู่ที่สถานีบัสมังกรนะครับผมนะ ออกประตู ซอยบัสแปลงนามนะครับโอ้ยซอยประตูแปลงนามทุกคนถนนแปลงนามนั่นแหละ แล้วก็เดินตรงมาเลยนะครับ จาก รถไฟนะครับผมมาซอยนี้ก็ประมาณหกร้อยกว่าเมตรนะครับ ป้าพี่น้องนักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคน นี่นะครับซอย ซอยนี้นี่จะเยอะที่สุดเลยนะครับผมเพราะว่ามัน มีร้านคาเฟ่แล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆนะครับผม นี่คน นี่ครับการท่องเที่ยวเมืองไทยนะครับผมนะปังสุดๆ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็นิยมมาเดินนะครับผมเพราะว่ามันใกล้กับถนนคนเดินถนนเยาวราชนั่นเองนะครับผม
เดี๋ยวลองเดินฝั่งนี้ไหม
อ่านี่ครับผม นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม นี่ครับผมนักท่องเที่ยวก็เอามานั่ง เล่นกันนะครับ นี่ทุกคน อันนั้นก็จะเป็นตึกไอคอนนะ โอ้ตรงนี้มันตรงนี้นี่เองทุกคน บรรยากาศดีสุดๆทุกคนนี่นักท่องเที่ยวนั่งซิลเลยทุกคน นี่ครับ ใครที่อยากจะมาเที่ยวนะครับผมนะแนะนำเลย ซอยนี้นี่โอ้โห ธุรกิจมากๆทุกคน ต้อมก็ไม่คิดมาก่อนนะครับว่า จะมีซอยแบบนี้ด้วยนะครับผมทำให้นักท่องเที่ยวติดใจขนาดนี้นะครับ โอ้สุดยอดมากทุกคน นี่ครับในซอยนี้ก็จะมีร้านค้านะครับผมนะ จะมีร้านค้าต่างๆทุกคนนี่ดูสภาพซอยนะครับผม ดูวินเทจมากทุกคนนี่จะมีป้ายนี่ครับ ทรงวาด ฝรั่งต่างชาตินี้ ย่านนี้ก็เยอะอยู่แล้วนะครับผมนะสำหรับนักท่องเที่ยวนะมาที่นี้นี่โอ้โหทุกคน นี่ครับผมร้านสไตล์แบบนี้เลยทุกคน นี่ครับอืมวัยรุ่นเยอะมากทุกคน เขามาถ่ายรูปกันนะครับ นี่ซอยนี้ทุกคนโอ้โห นี่ครับผม นี่ทุกคนก็ทางเข้าซอยนี้ก็จะเป็นประตูไม้เก่าๆ ตรงนี้นะครับผม ใครที่สนใจอยากจะมานะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับผมว่าสถานที่แบบนี้มีอยู่ในเมืองไทยนะครับผม นี่ทุกคนนักท่องเที่ยวเยอะมาก นี่ครับที่ถ่ายรูปเยอะจริงๆนะครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายเสื้อขายของที่ระลึกขายของเก่าเนี่ยทุกคน ของอายุเก้าสิบนะครับนี่เข้าไปในนี้เลย ก็จะมีของเก๋ๆมากมายนะครับผมนะให้เราเลือกซื้อนะครับผมนักท่องเที่ยวต่างชาตินี่ชอบมากทุกคนนะ ร้านนี้ทุกคน นี่ครับ นี่นะครับผมซอย ก็จะอยู่อ่า ยังมีสายไฟแล้วก็เสาไฟอยู่นะครับผม แต่ว่านักท่องเที่ยวมาเดินนี่เยอะจริงๆนะ นี่ครับ ในย่านนี้ทุกคน โอ้โหทุกคน สวยมาก อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของเรานะครับผมที่ได้มา ปกติมาแต่ถนนคนเดินเยาวราชนะครับผมไม่ได้เข้ามาซอยนี้นะครับ ปังสุดๆพี่น้อง นี่ยังไม่ค่ำนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นประตูที่เข้าซอย ซอยที่จะไปชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมก็จะอยู่ตรงจุดนี้เลยทุกคน นี่ครับ ห่างจาก เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรก็ หกร้อย เมตรนะครับผม โอ้โหทุกคนดูภาพบรรยากาศนะครับผม ตอนห้าโมงนะครับป้าพี่น้องซอยนี้ แน่นซอยเลยทุกคนป้า สุดยอดเมืองไทยทุกคนนะ นี่นะครับ นี่คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้นะครับผมวันเสาร์วันที่สิบเก้านะครับ โอ้พี่น้อง ซอยก็เป็นซอยปกติไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับผมแต่ว่านักท่องเที่ยวต่างชาตินี่นิยมมานะครับผม นี่เขาก็จะมาถ่ายกับเสาต้นนี้ทุกคนนี่ เสาตรงจุดนี้นะครับผมเนี่ยตรงแยกนี้นะครับ แยกถนน ยาวพาณิชย์นะครับผม นี่นะครับ โอ้ปังสุดๆพี่น้อง นี่ครับผม นี่จุดนี้ก็จะมีที่ให้ถ่ายรูปด้วยนะครับผม ดูเท่นะครับผม นักท่องเที่ยวก็มาเดินเยอะนะครับ ก็เป็นว่าคลิปนี้ต้อมกับพาทุกคนมาเดินชม บรรยากาศนักท่องเที่ยวที่ถนนทรงวาดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของเรานะครับผมที่ได้มาสถานที่แห่งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้อมก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อสวัสดีครับ